วันนี้ผมจะมาตอบคำถามที่ว่าโมเดลหลังจากที่รองพื้นด้วยสีสเปรย์แล้ว ต้องรอนานขนาดไหนถึงจะทาสีสูตรน้ำทับได้ครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Nu Modeler ครับ ปัจจุบัน modeler ที่เน้นทำสีด้วยพู่กันหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็เลือกใช้รองพื้นแบบกระป๋องในการรองพื้นโมเดลก่อนที่จะทา ซึ่งก็เป็นอะไรที่สะดวกดีนะครับ ที่นี้หลายคนที่เป็นมือใหม่ก็อาจจะสงสัยว่ารองพื้นแบบสเปรย์เนี่ยต้องรอให้สีแห้งนานประมาณขนาดไหน ถึงจะเริ่มทาสีสูตรน้ำลงไปทับได้ใช่ไหมครับ อันนี้ผมขอให้ข้อมูลก่อน สีสูตรน้ำเนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่าตัวมันไม่ได้มีความสามารถไปกัดอะไรสีอื่น ดังนั้นการทาสีสูตรน้ำทับสีสูตรอื่น อย่างเช่น enamel หรือแลกเกอร์เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมาก ในทางกลับกันพวกสีแลกเกอร์หรือสี enamel เนี่ยถ้าสีชั้นก่อนหน้าแห้งไม่สนิทเนี่ยครับมันก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะไปกัดเซาะสีชั้นก่อนนะครับที่เราทาไว้ให้หลุดออกมาอะไรประมาณนี้ แต่สำหรับสีสูตรน้ำเนี่ยจะค่อนข้างง่ายหน่อย เพราะว่าค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ยกเว้นกรณีเดียวเลยก็คือสีแลกเกอร์ที่เราพ่นไว้ก่อนหน้ามันยังไม่แห้ง ซึ่งสำหรับผมนะ ผมจะชอบทิ้งให้สีแห้งไว้อย่างน้อยประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ เรียกว่า 3 ชั่วโมงได้นี่ก็จะยิ่งดีแน่นอนว่าเวลาพ่นเนี่ยต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับฝุ่น แล้วก็ความสกปรกอื่นๆให้ดี เพราะว่าเวลาเราพ่นสีรองพื้นไปแล้วเนี่ย แล้วมันมีเส้นขน หรือว่ามันมีผงต่างๆมาติดเนี่ย มันจะกลายเป็น texture แบบที่เราไม่ต้องการนะครับ เพิ่มเข้ามาในงานของเรา ซึ่งผมเชื่อว่าเวลาทาด้วยพู่กันเนี่ยบางที มันก็ออกมาเป็นรอยตะปุ่มตะป่ำหรือบางทีก็มีขนแมวครับ เรียกว่าผุดขึ้นมาจากสีที่เราทา <laughs> แต่ก็นั่นแหละถ้าใครไม่อยากมี texture อะไรแปลกๆติดอยู่บนชิ้นงาน หลังจากที่พ่นสีสเปรย์แล้ว ควรเก็บชิ้นงานไว้ในที่ที่ไม่มีลมแล้วก็ไม่มีฝุ่นครับ รวมถึงไม่ควรใจร้อนเอามือไปจับชิ้นงานก่อนที่สีสเปรย์จะแห้งด้วยนะครับ โอ้ติดเป็นรอยนิ้วมือนี่ฮาเลย แต่ถ้าใครเจอแบบนี้มาก็ขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ที่ละเอียดนิดนึงก็ได้ครับ ให้พอรอยนิ้วมือมันเลือนๆไปแล้วก็อาจจะพ่นใหม่ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ